ตั้งใจแล้วเดี๋ยวจะไปหาแพรวไปบอกว่าคุณใหญ่รักแพรวสักหน่อย เขาว่าคนมีรักหัวใจเริ่มชัก จะหวั่นไหว ยิ่งตอนฝนตกใจเต้นตึกตักต้องมาคิดหนักอยู่ข้างใน จะลงไปหาแถวพันเพราะหัวใจมัน ทนไม่ไหว หัวใจไฟ เฝ้า ฝัน ไปหาเธอนั้น บอกความใน
ไปแล้วครับคุณใหญ่ ฝ่าสายฝนไปเลยจ้า
ภายในใจพี่ไฟนรงค์ บอกไป คง ไม่เข้าใจ
ฝนฟ้าก็ตกจะออกไปไหนอีกท่านพญา
ดังแอบไปชอบเด็กในบ้านคืนปล่อยไว้นาน อันตราย จะดูท่า ดูที ลูกเรานี้ เหมือนมีใจ ไม่ได้มองสายตาแล้วไม่ไว้ใจ ไม่มัวอยู่ช้า ไปหาแพรวพลัด เดียวจะไม่ทัน ลูกชาย
เอาแล้วครับ